สวัสดีครับผมโจ๊กเกอร์นะครับเมเจอร์สัตวศาสตร์นะครับวันนี้ผมไม่ได้พาทุกคนมาดูสัตว์ที่ภาคของเรานะครับแต่เราจะพาทุกคนไปดูอีกฟากหนึ่งของคณะเกษตรของเรานะครับไปกันเลย คณะเกษตรของเรานะครับมีนวัตกรรมที่ทันสมัยนะครับอย่างเช่นโรงเรือนนี้นะครับเราจะไปดูกันว่าโรงเรือนนี้เขาทำอะไรบ้างนะครับไปกันเลย
ค่ะ
สวัสดีครับผมอยากรู้ว่าโรงเรือนนี้คือใช้ทำอะไรบ้างครับ
สวัสดีค่ะ อ๋อ โรงเรือนที่เราเห็นเนี่ยเป็นโรงเรือนที่ณขณะนี้เราใช้ในการผลิต ต้นไหลปลอดโรคของสตรอเบอรี่พันธุ์ที่เห็นก็จะเป็นพันธุ์อากิฮิเมะนะคะแต่จริงๆโรงเรือนเนี่ยเราได้รับ มาจาก งบบูรณาการของจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งจริงๆใช้เพื่อวัตถุประสงค์ของการกระตุ้นตาดอกของสตรอเบอรี่ อันนี้ก็เป็นกระบวนการที่ใช้ในการผลิตสตรอเบอรี่ทั่วๆไป
ทำไมเราถึงต้องทำไหลปลอดโรคล่ะครับ
ปัญหาสำคัญหลักๆของสตรอเบอรี่ก็คือมักมีโรคติดไปกับท่อนพันธุ์ เพราะฉะนั้นถ้าต้นแม่เขาติดโรคมาเนี่ยไหลเขาก็จะติดโรค นะคะเพราะฉะนั้นเวลาเกษตรกรเอาไปปลูกโรคก็จะตามไปด้วย ก็จะทำให้เขาจำเป็นจะต้องใช้ สารเคมีในการควบคุมหรือไม่ก็การผลิตก็จะไม่มีประสิทธิภาพหรือไม่ก็ขาดทุนไปเลย
คือไหลสตรอเบอรี่คือเราใช้พันธุ์อะไรบ้างครับ
ของคณะเกษตรเนี่ยเราทำงานหลายด้านนะคะพันธุ์ที่เราเห็นนี่เป็นอากิฮิเมะซึ่งเราให้ความร่วมมือกับภาคเอกชนในการผลิตไหลปลอดโรคให้เขานะคะส่วนพันธุ์อื่นๆก็จะมีพันธุ์80แล้วก็พันธุ์ที่มาจากต่างประเทศอีกหลายสายพันธุ์เลยเพราะว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือเราต้องการพัฒนาพันธุ์เพื่อใช้ในการผลิตสตรอเบอรี่ผลิตผลสดนะคะในโรงเรือน
แล้วแบบเราสามารถนำขยายสู่เกษตรกรอย่างไรครับคือ
โอ้ณปัจจุบันนี่โครงการของเราเริ่มมาประมาณ 2-3 ปีละเพราะฉะนั้นเกษตรกรที่เข้าร่วมกับเรามีหลายกลุ่มแล้วนะคะ นะไหลปลอดโรคตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่าถึงมือเกษตรกรแล้ว กระบวนการผลิตไหลปลอดโรคเนี่ยก็จะมีระบบที่ชัดเจนนะตั้งแต่เรื่องของการ จัดการต้นแม่พันธุ์นะต้นแม่พันธุ์แล้วก็เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนาะฮะแล้วหลังจากนั้นเราก็มาผลิตไหลในกระบวนการผลิตเนี่ยเราก็จะมีขั้นตอนที่สำคัญทั้งในเรื่องของการทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็ระมัดระวังเรื่องโรคเราจะเห็นนะคะว่าไหลนี่ก็จะมีความแข็งแรงนะคะ
แล้วปลูกจากเมล็ดกับปลูกจากไหลนี่คือมันต่างกันยังไงครับ
ปลูกจากเมล็ดมันก็จะใช้เวลาเยอะกว่า
อ๋อ
นะคะปกติทั่วไปการผลิตสตรอเบอรี่ในบ้านเราเนี่ยเกษตรกรใช้ไหลทั้งนั้นเลยต้นแม่พันธุ์หนึ่งต้นเนี่ยก็จะได้ไหลจำนวนเยอะซึ่งการเจริญเติบโตด้วยไหลเนี่ยมันก็จะโตได้ดีกว่า นะคะเจริญเติบโตได้เร็วกว่าเห็นไหมคะ
งั้นผมขอขอบคุณอาจารย์นะครับที่ให้ความรู้ในวันนี้นะครับ
ยินดีค่ะ ค่ะ